เทน้ำมันออก เนี่ยเทออกให้หมดเลย อ่าแล้วก็ เอาพริกขี้หนูมาพริกจินดาเรา จินดากับกระเทียมสับ เปิดไฟ หมูมาใส่ ใส่น้ำซุปไปอีกนิด ใส่น้ำซุปเปิดไฟไว้เลยอ่า ใส่น้ำซุปไป อ่าเอาขิงมาเอาขิงมาใส่ ถ้า ขิงต้องผัดให้มันสุกถ้ามันไม่สุกมันจะขม ใส่น้ำไปอีก น้ำอีกรอบหนึ่ง เอาเครื่องไอ้นั่นมาใส่ เครื่องที่อยู่ข้างหลัง ใส่น้ำไปอีกรอบนึง เอ่อ แล้วก็เอาเครื่องปรุงใส่สองช้อน เครื่องปรุงสำเร็จเราสองช้อน ไม่ไม่ ซอสหอยเรา ใส่สองช้อนเต็มๆเลยอ่า โอเค ใส่ซีอิ๊วดำสักหนึ่งเหยาะ ใหญ่ๆนะ พอ พอปิดไฟ